สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับข่าวแซ่บกันอีกครั้งครับ วันนี้ผมอยู่ที่ห้าง ดี เอ็ม Quartier นั่นเองครับ กับงาน ดี เอ็ม District ฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีนั่นเองครับ ซึ่งภายในงานนี้นอกจากจะมีเซเลบดาราคนดังแล้ว ยังมีอีกหนึ่งความพิเศษครับ นั่นก็คือ cocktail สุดพิเศษนั่นเอง ที่เขาบอกว่าภายในงานนี้ cocktail ตัวนี้จะเป็นตัวพระเอกของงานเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันดีกว่าครับว่า cocktail นี้จะอร่อยแล้วก็มีความพิเศษขนาดไหน ไปชมกันเลยครับ
จัดงานฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีไปอย่างยิ่งใหญ่ครับสำหรับ The M District ซึ่งบรรยากาศภายในงานนั้นเป็นไปอย่างคึกคักเหล่าเซเลบคนดังที่มาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย และที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ cocktail ที่เราได้ยินคนในงานพูดถึงนะครับว่ามีความอร่อยสดชื่นเป็นอย่างมากนั่นก็คือ cocktail สูตรพิเศษที่รังสรรค์ขึ้นมาเพื่องานนี้ โดย Mixologist ของแม่โขง และ cocktail ที่ว่านั้นก็คือแม่โขง Extraordinaire ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่ามีรสชาติที่อร่อยสุดยอดจริงๆเลยครับ จิบแล้วเนี่ยได้รสชาติอมเปรี้ยวของมะนาวและกลิ่นหอมจากขิง อร่อยลงตัวจริงๆเลยครับ นอกจากนี้แล้วยังมี cocktail สัญชาติไทยระดับอินเตอร์ ที่เป็นที่รู้จักทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ นั่นก็คือแม่โขงไทยสบาย cocktail ตัวนี้มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นในเรื่องของความเป็นไทย ดื่มแล้วได้รสเปรี้ยวของมะนาวและกลิ่นอโรมาจากใบเบซิล ทำให้รู้สึกสดชื่นและผ่อนคลาย ซึ่งสามารถหาดื่มได้ตาม Bar and Bistro ระดับชั้นนำ เรียกได้ว่าอร่อยจนลืมไม่ลงกันเลยทีเดียวครับ
อ่าวันนี้ cocktail ที่มาเสิร์ฟนะครับในงานก็ cocktail ชื่อแม่โขง Extraordinaire ครับผมความพิเศษคือเราคิดให้เฉพาะสำหรับงานวันในวันนี้เลย ส่วนผสมก็จะมีแม่โขงนะครับแล้วก็ginger ale แล้วก็มีมะนาวนิดหนึ่งแล้วก็ขิงครับผมรสชาติเนี่ยด้วยความที่เป็นเอกลักษณ์ของแม่โขงเลยก็คือเป็นเอ่อเหล้าเป็นรัมแล้วก็สมุนไพรนะครับแล้วก็ใส่ ginger ale เข้าไปเนี่ยมันจะเพิ่มความชัดเจนความแน่นอนของขิงให้ให้หอม แล้วก็มีหวานเล็กๆนะครับจากแม่โขงครับ
นอกจากจะได้ลิ้มรสชาติของ cocktail สูตรพิเศษนี้แล้ว งานนี้ยังได้หนุ่มเจมส์มา มาร่วมสร้างสีสันภายในงาน ทำเอาแฟนคลับของหนุ่มเจมส์ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ไปตามๆกันเลยครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบรรยากาศในงานวันนี้ที่เรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศสุด exclusive มากๆเลยนะครับ นอกจากบรรยากาศจะดีแล้วนั้น เครื่องดื่มอาหารก็ยังดีอีกด้วยครับ cocktail นี่ต้องบอกว่าเด็ดมากๆเลยทีเดียวครับสำหรับใครที่สนใจ cocktail นะครับสามารถเข้าไปติดตามในรายละเอียดได้ในเว็บไซต์ด้านล่างนี้เลยครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย